สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่องlongdooของเราก็มีสาระบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องประโยชน์ของมะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมนั้นก็เป็น ผลไม้ที่เราหาทานกันได้ทั่วไปนะครับซึ่งจะมีรสเปรี้ยวนะครับซึ่งได้แต่ทานทานนั้น ยังไม่ทราบว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนั้นก็มาลองฟังกันคร่าวๆสัก สองสาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ใช้ดับกลิ่นปาก แล้วก็รักษาทางโรคปากได้ดีนะครับ เมื่อท่านไม่มั่นใจในตัวเองมีกลิ่นปากนะครับขอให้เคี้ยวมะขามป้อมลงไปนะครับก็จะช่วยดับกลิ่นปากได้ทางหนึ่งแล้วก็รักษาอาการที่เกี่ยวกับช่องปากนะครับอาจจะเป็นเจ็บปากมีแผลในปากได้ดีทีเดียวนะครับ ข้อที่สองก็คือช่วยแก้ไอพวกละลายเสมหะนะครับ ให้ใช้มะขามป้อมนะครับจิ้มกับเกลือแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ เวลากลืนลงไปให้กลืนลงเป็นเฉพาะน้ำมันนะครับเคี้ยวให้เป็นน้ำน้ำในปากแล้วก็กลืนเป็นน้ำลงไปก่อนนะครับแล้วค่อยตาม ด้วยกากที่เหลือที่เราเคี้ยวนะครับก็ทำให้ แก้ไอแล้วก็ละลายเสมหะในลำคอได้ดีนะครับ ต่อมาก็คือจะช่วยเป็น ขับปัสสาวะนะครับใครที่ ปัสสาวะยากนะครับ ก็ให้ทานมะขามป้อมนะครับ ลงไปแล้วก็กินน้ำตามลงไปนะครับ ซึ่งมะขามป้อมนี้จะทำให้เวลาเราดื่มน้ำหรือกินน้ำลงไปนะครับจะทำให้น้ำมีรสหวานมากนะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ลองทานดูนะครับ น้ำจะมีรสหวานอร่อยนะครับกินน้ำได้เยอะทีเดียวครับจะช่วยขับปัสสาวะ ที่ ขับถ่ายยากให้ออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นยาถ่ายพยาธินะครับซึ่งคนสมัยโบราณนั้นก็ นิยมใช้ มะขามป้อมนี่ครับเป็นยาถ่ายพยาธิวิธีกินก็คือให้กินผลสดๆนะครับ ในช่วงท้องว่างครับประมาณตี หลังเที่ยงคืนมาแล้วนะครับซึ่งเป็นช่วงที่พยาธิจะออกหาอาหารนะครับซึ่งวิธีนี้คนโบราณนี่ก็ใช้ได้ผลดีทีเดียวครับจะเป็นยาถ่ายพยาธิขับพยาธิออกมากันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือจะแก้ โรคหอบหืดนะครับหลอดลมอักเสบนะครับ แค่ทาน มะขามป้อม ประจำนะครับหรือบางคนอาจจะต้ม หรือมาชงกับชานะครับคืออันนี้คือมะขามป้อมแห้งนะครับก็จะทำให้ รักษาอาการโรคหืดหอบโรคหลอดลมอักเสบได้ดีนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับในผลของมะขามป้อมมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็การยับยั้ง ผิวนะครับทำให้ผิวชะลอความแก่นะครับผิวขาวในตัวได้ด้วยนะครับใครที่ทานมะขามป้อมเป็นประจำสำหรับท่านสุภาพสตรีนะครับที่อยากจะให้ผิวขาวเป็นธรรมชาติชะลอความแก่รอยเหี่ยวย่นตามร่างกายต่างๆนั้นก็ให้ทานมะขามป้อมเป็นประจำนะครับ ซึ่งมะขามป้อมหนึ่งลูกนั้นให้วิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีที่สังเคราะห์ถึงสิบสองเท่าทีเดียวนะครับ และมากกว่าน้ำส้มคั้นสดถึงยี่สิบเท่าเลยทีเดียวนะครับแค่มะขามป้อมแค่ลูกเดียวนะครับ เห็นไหมล่ะครับประโยชน์ของมะขามป้อมนั้นมีเยอะขนาดไหนก็ขอให้ ซื้อมะขามป้อมมาทานกันเป็นประจำกันทุกวันก็ได้ดีนะครับสำหรับคลิปประโยชน์ของมะขามป้อมในวันนี้ก็คงจะขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ